สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาชมความเคลื่อนไหวของเรื่องน้องชมพู่นะครับ เราก็จะมาดูที่น้าแตนิดนึง เมื่อวานนะครับแม่น้องชมพู่แล้วก็น้องสดิ้งเนี่ยก็ไม่ได้มาไลฟ์สดครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยน้าแตก็ออกมาไลฟ์สดนะครับ โดยมีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจก็หาซื้อได้ เป็นเสื้อรูปปลาส้มนะครับ อย่างที่เห็นนะครับข้างหลังแล้วก็น้าแตก็ใส่โชว์ด้วยครับผม ประมาณนี้ก็ดูสวยนะครับ ออกแบบดีทีเดียว เขาก็ว่ากันว่านะครับจากทางฝั่ง เอฟ ซี ของลุงพลนะเขาก็บอกว่าที่ตาชาญไม่ได้ไปร่วมงานที่บ้านของลุงพลนะครับ ก็เพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ ตาชาญเผลอพูดหลุดออกไปก็เลยโดนน้าแตสั่งไม่ให้ออกจากบ้านสองวันนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าจริงแท้แค่ไหนนะครับ แต่ว่ารอบนี้ตาชาญก็ไม่ได้มาสนุกกับเขานะครับแหมเสียดายจริงๆส่วนทางด้านเพจจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านลุงพลนะครับ แล้วก็มีการโพสต์ ถึงน้าแตนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็ไม่อะไรมากครับ วันนี้ไม่ต้องให้ชาวบ้านมาแอบถ่ายผมอีกนะน้าแตคิดถึงก็มาบ้านลุงไม่ต้องแอบผม คนธรรมดามองรอบๆดีๆนะ ก็มีคนแอบถ่ายพวกคุณเหมือนกัน อ่า ก็จากก่อนหน้านี้นะครับ เพจจักรีเขาก็ได้บอกไว้ว่าน้าแตเนี่ยให้คนมาแอบถ่ายนะครับ เขาก็บอกว่า มาถ่ายกันดีๆก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ได้มีอันตรายอะไร นอกจากเรื่องน้าแตนะครับ ก็ยังมีเรื่องของน้าเสริมเช่นกัน ซึ่งก็เกี่ยวทั้งน้าเสริมน้าแตนะครับ เราก็ไปดูว่ามันเป็นข่าวอะไรจากโซเชียล แต่ก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าข่าวจากโซเชียลเนี่ยมันก็ต้องฟังหูไว้หู เพราะว่าเราได้แต่อ่านได้แต่ฟัง เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหน ซึ่งเขาอาจจะอ้างว่าเอามาจากชาวบ้านในกกอกหรือว่าอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่ามันมันก็ไม่มีหลักฐานนะครับว่าเอามาจากไหนก็ต้องลองใช้วิจารณญาณกันนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นข้อความที่ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้โพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเรื่องมาจากไหนจากหมู่จากชาวบ้านหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ เขาก็บอกว่า พวกคุณใช้ยารมควันน้องผลไม้ทำไม แถมพาน้องข้ามไปฝั่งลาวอีก คนที่บวชเรียนบางคนใช่ว่าจะเป็นคนดีทุกคนและจิตใจดีทุกคนนะ คนเขียนบทเรื่องนี้ ไม่ดี <laughs> ประมาณนี้ครับ ครับผมสำหรับเรื่องน้องชมพู่นี่ถือว่าไปไกลมากๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เลิกที่จะสนใจเรื่องนี้แล้วแต่ว่าไปสนใจทางตัวบุคคลแทนนะครับ อาจจะสนใจคุณแม่น้องชมพู่หรืออาจจะสนใจลุงพลป้าแตนอะไรนะครับ ส่วนเรื่องของน้องนะครับบางคนก็บอกว่าคือมันมันงงมันซับซ้อนครับ ก็ให้ปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจไปอะไรก็ว่าไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ